ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับกับประจำวันที่ 23 เดือนสิงหาคมครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยครับอย่างทางด้านคุณเนวินชิดชอบครับเมื่อล่าสุดทางด้านเว็บไซต์ของบอลไทย .com ครับต้องให้เครดิตกันด้วยได้ออกมาอัปเดตข่าวนะครับว่าทางด้านเนวินได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเตรียมที่จะส่ง4แข้งเยาวชนไปซ้อมกับทางด้านคอนซาโดเลซัปโปโรเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเนวินชิดชอบครับประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกครับได้วางแผนเตรียมที่จะปล่อยนักเตะเยาวชนที่ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ไปเก็บตัวฝึกซ้อมกับทางด้านคอนซาโดเลซัปโปโรในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยครับโดยขุมกำลังของทัพปราสาทสายฟ้าในฤดูกาล 2022 ครับได้มีการดันเด็กจากอะคาเดมี่ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ด้วยกันทั้งหมด 8 คนประกอบไปด้วยคนที่ 1 ครับก็คือธนานพัฒน์สร้อยมาลัยธีรพัฒน์เปลืองนาธนาดลขาวสะอาดภูมินทร์วรพลวนาบุตรธนิสรไพบุญกิจเจริญพงศกรหานรัตนะคนที่ 7 ครับก็คือธนานธวัชชัยอินประโคนคนที่ 8 ครับก็คือธนานเสกสรรราตรีครับ และโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านบิ๊กเนครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในงานเปิดตัวผู้สนับสนุนแข่งเยาวชนของทีม8คนจะมี 4 คนครับยังไม่มีการยืนยันว่าเป็นใครบ้างเตรียมที่จะถูกส่งไปร่วมฝึกซ้อมกับทางด้านสโมสรคอนโซเลซัปโปโรทีมในศึกเจลีกที่ประเทศญี่ปุ่นในเดือนกันยายนนี้ครับเพื่อเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์และสร้างทักษะฟุตบอลให้แข็งแกร่งก่อนที่จะกลับมาเป็นขุมกำลังให้กับทัพปราสาทสายฟ้าในอนาคตต่อไปเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 2 ครับเรามาอัปเดตกันที่ประเด็นของทางด้านทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดเว็บไซต์ของทางด้านสยามสปอร์ตครับได้ออกมาอัปเดตข่าวว่าทางด้านมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำครับได้วางมือการเป็นผู้จัดการทีมในชุดU23 ปีพร้อมกับทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชุดใหญ่ต่อไปอย่างเดียวเลยครับ อย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับสัปดาห์นั้นมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำครับผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับได้ออกมาเปิดเผยว่าได้หารือกับทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับเห็นชอบให้แป้งทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชุดใหญ่เพียงชุดเดียวเนื่องโดยภารกิจที่เพิ่มขึ้นทั้งงานด้านธุรกิจและงานเพื่อสาธารณประโยชน์ด้านต่างๆรวมถึงปัญหาด้านสุขภาพซึ่งหลังจากตนติดโควิดเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็มีปัญหาแทรกซ้อนครับสุขภาพร่างกายยังไม่กลับมาดี 100% เหมือนเดิมจึงกังวลเลยครับว่าอาจจะทำหน้าที่ดูแลทั้ง2ชุดทั้งทีมชุดใหญ่และรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีได้อย่างไม่ทั่วถึงเหมือนเดิมนะครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับผลงานของทีมชาติไทยอยู่ 23 ปีครับระหว่างที่ทางด้านมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมนั้นครับก็คือได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบที่อุซเบกิสถานครับและรองแชมป์ซีเกมครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนามนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 3 ครับเรายังอยู่กันที่ทางฝั่งของทางด้านช้างศึกครับเมื่อล่าสุดทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับไม่ได้นิ่งนอนใจเลยครับออกมาประกาศชี้แจงกฎระเบียบในการเข้าแคมป์ทีมชาติหากระเบิดกฎพร้อมที่จะส่งกลับสโมสรต้นสังกัดเลยครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่เกิดประเด็นร้อนครับที่ทางด้านเนวินชิดชอบครับประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ได้ออกมาประกาศว่าจะไม่ส่งผู้เล่นอายุต่ำกว่า 19 ปีของสโมสรครับไปเข้าร่วมกับทีมชาติไทยเนื่องจากนักเตะกลับมาจากทีมชาติเลยครับขาดวินัยทำให้มีผลกระทบต่อสโมสรเลยครับแต่ด้วยกระแสที่ข่าวออกมานั้นครับทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับพร้อมทั้งได้เรียกสตาฟโค้ชรวมถึงฝ่ายพัฒนาเทคนิคทีมชาติมาหารือพร้อมกับกำชับสตาฟโค้ชทุกคนครับที่ได้เข้ามาร่วมการเก็บตัวและดูแลนักกีฬาในการเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อทำการแข่งขันให้เข้มงวดและปลูกฝังทัศนคติที่ดีอย่างที่นักกีฬามารับใช้ชาติโดยเฉพาะในชุดเยาวชนที่กำลังอยู่ในวัยที่ต้องมีผู้ให้คำแนะนำเพื่ออยู่ในเส้นทางการเป็นนักกีฬาอาชีพต่อไปในอนาคตแหละครับและโดยทั้งนี้ครับทางสมาคมครับและผู้ฝึกสอนวางกฎระเบียบไว้อย่างชัดเจนและได้ทำการสื่อสารให้กับนักกีฬาและสตาฟโค้ชปฏิบัติตามเมื่อเข้าสู่แคมป์ทีมชาติในทุกๆครั้งก็มีดังนี้เลยครับมีทั้งหมด10ข้อก็คือ1ครับทำหน้าที่อย่างเต็มประสิทธิภาพและมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในทุกกิจกรรมของทีม2ครับเคารพให้เกียรติทีมงานทุกคนรวมถึงเจ้าหน้าที่ของแคมป์เก็บตัว3ครับแต่งกายเรียบร้อยตลอดเวลาที่อยู่ในแคมป์ฝึกซ้อมประชุมทีมทานอาหาร 4ครับตรงต่อเวลาในการทุกกิจกรรมของทีม 5ครับห้ามใช้โทรศัพท์ในกิจกรรมของทีมสามารถได้ใช้แค่ในห้องพักขนาดพักเท่านั้น 6ครับผู้เล่นต้องรายงานการอาการบาดเจ็บและป่วยให้ทีมแพทย์นักกายภาพหลังการฝึกซ้อมทุกมื้อเลยครับโดยข้อ7ครับห้ามออกจากนอกแคมป์เก็บตัวโดยไม่มีเหตุจำเป็นหรือไม่ได้แจ้งทีมงาน 8ครับห้ามสั่งอาหารจากภายนอกหรือทานอาหารที่ทีมไม่ได้จัดเตรียมเอาไว้ 9ครับห้ามมีสิ่งเสพติดมึนเมาทุกชนิด 10ครับห้ามทะเลาะวิวาทเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของช่วงเช้าวันนี้ครับเราขอมาปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของทางด้านเศรษฐสิทธิ์ สุวรรณเศรษฐ์กันหน่อยครับดาวรุ่งของทางด้านลีโอเชียงราย ยุไนเต็ดออกมาพอใจฟอร์มเลยครับหลังช่วยทีมชนะเป็นนัดที่ 2 ในศึกฟุตบอลลีโวลีกและเจ้าตัวครับหวังว่าจะมีโอกาสรับใช้ทีมชาติในทัพช้างศึกอยู่ 23 ปีเลยครับโดยเกมนี้ครับทัพกวางโซ่หมาไพลีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับได้ประตูชัยจากทางด้านคิมจิมินตั้งแต่นาทีที่ 5 ของเกมก่อนที่สุดท้ายครับรักษาสกอร์บุกเอาชนะลำพูนวอริเออร์ไปได้1-0 ซึ่งหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านเศรษฐสิทธิ์ สุวรรณเศรษฐ์แข้งดาวรุ่งของทีมก็ได้ออกมาเปิดใจถึงฟอร์มของตัวเองนะครับโดยชื่อหนาทางด้านเศรษฐสิทธิ์ สุวรรณเศรษฐ์ครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าเกมนี้ก็อึดอัดนิดหน่อยดีที่เราทำประตูได้ขึ้นนำเร็วก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นและเราไม่ได้กลัวครับว่าจะเสียประตูเรามั่นใจในทีมว่าจะช่วยป้องกันกันได้สำหรับฟอร์มของตัวเองครับมองว่ายังต้องพัฒนาอีกเยอะต้องมองเกมต่อเกมแต่ผมก็พยายามซ้อมให้หนักและสร้างความมั่นใจหวังพัฒนาฟอร์มและยึดตัวจริงของทีมให้ได้แหละครับและสุดท้ายนี้ครับพอเราได้เล่นในไทยลีกครับผมก็มีความหวังอยากที่จะติดทีมชาติฝากถึงโค้ชทีมชาติไทยU23 ปีให้ไปพิจารณากันด้วยนะครับและทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมในศึกฟุตบอลลีโวลีกฤดูกาล 2022 นัดต่อไปของสโมสรลีโอเชียงราย ยุไนเต็ดครับก็เตรียมที่จะเปิดบ้านพบกับหนองบัวพิชญ FC ในวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคมณสนามลีโอเชียงรายสเตเดียมเวลา 19 นาฬิกาตรงครับก็จะถ่ายสดทางช่อง PPTV SD 36 นะครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ